การเมืองหลายคนอาจจะทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขุ่นเคืองพระราชฤทัยกระหม่อมขอพระราชทานอภัยโทษด้วยนะครับ อาจจะทำ
ไปถ่ายกับใครเราเป็นวัยรุ่นเราจะไปถ่ายกับใครมันก็เป็นเรื่องของเราที่จะไปถ่าย เราก็อยากถ่ายกับนักแสดงดาราอะไรเหมือนกันตอนเด็กๆก็อยากไปถ่ายเหมือนกัน ถ่ายคนดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรมันก็ของธรรมดา ไม่เห็นน่าเดือดร้อนอะไรเลยก็สบายใจได้
เป็นคำตอบที่กระหม่อมต้องการตั้งแต่พระเจ้าค่ะคิดว่าจะเป็นคำตอบแบบนี้พระเจ้าค่ะ
เปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง แต่ นึกถึงประเทศชาติ แล้วก็ นึกถึงว่าสถาบันเนี่ย กับประเทศชาติสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนนั้นแยกจากกันไม่ได้หรอก ก็เลยบอกไปดูรัชกาลที่เก้าท่านท่านอุตส่าห์ทำมาให้ตั้งเจ็ดสิบกว่าปี พวกน้องๆนี่บางทีก็ลืมท่านไป เพราะว่าแม้แต่รุ่นสมเด็จพระราชินีนี่ ก็เกิดไม่ทันที่จะเห็นท่านเยี่ยมราษฎร เพราะฉะนั้นมันขาดช่วงไปพวกน้องจะต้องไปช่วยต่อช่วงไม่ให้มันขาดช่วงกันไปศึกษา ไปหาเหตุผลไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไปหาเหตุผลว่าท่านทำอะไรมา ผล หลายอย่างความมั่นคงถึงอยู่ถึงปัจจุบันนี้เมืองไทยไม่เหมือนเมืองลาวเมืองไทยไม่เหมือนเขมร คนเมืองไทยเนี่ย คนที่ไม่ดี เขาอยากจะได้เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ มันสะดวกมันสบายมันน่าอยู่